เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะกลับเข้าสู่รายการเกมพัมนายพันธ์นะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่เกม Minecraft นะครับเอ่อในช่วง Christmas Countdown four day until Christmas นะครับ อีก สี่ วันก็จะ Christmas แล้วนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บบูจุ๊บบูโอเค และในวันนี้นะครับ เรากลับเข้ามาอยู่กับ Mineplex นะครับ ขอโทษ รอบที่แล้วผมบอกว่า Hive ใช่ไหมขอโทษครับ ไม่ใช่ Hive เด้อแต่ผมก็เล่น Hive อยู่นะครับเอ่อนั่นแหละ เดี๋ยวเราเราเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะเล่นอะไรนะจ๊ะ โอเค เรามาเล่น Christmas Chaos กันดีกว่านะจ๊ะเอ่อโอ้ยมี Santa Claus ด้วยแป๊บหนึ่ง Santa Claus โอ้สวยงาม ผมคลิก Santa Claus แล้วได้อะไรไหมเนี่ย ไม่ได้เตียอะไรเลยครับ มาทำไมวะเนี่ย โอเค ไปเออโห คนอยู่โคตรน้อยทำไมคนน้อยจุงเบย ไปไปไปเข้าไปก็ได้ครับ ระดับผมเร็วนะฮะ โอเค งานนี้เราจะต้องชนะเกมนี้นะครับ ผมได้ยินว่ามันเป็นเกมที่ยากที่สุดในเอ่อในตอนนี้เลยนะที่มีเปิดให้เล่นนะฮะ ผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันเป็นรูปหัวใจเว้ยผมบอก โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอรอมันเริ่มแล้วกันนะฮะ โอ เคมาแวว
Thank you for coming. Someone has stolen all of our Christmas presents.
อ่า โอ้ช่วย ด้วย
I need your help.
มีคนไอ้มีใครบางคนขโมยเอ่อของขวัญคริสต์มาสไป
Follow me.
ฉันต้องการให้พวกนายช่วย
Let's find out who's behind this.
ตามข้าไปไอ้ตามฉันไปเพื่อเอ่อดูว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ โอเค มันจะมีคนขโมยของขวัญของซานต้านะครับ เราต้องเอาของขวัญไปให้เด็กๆนะฮะ
There's some presents up ahead.
โอเค มีของขวัญอยู่ด้านหน้าไปเก็บซะ โอเค จะไปเก็บ กูจะไปเก็บ ขอไปเก็บ ขอไปเก็บ ขอไป เก็บ
Look out! It's a trap!
ขอไปเก็บ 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 ขอไป เก็บ
Clear a path through the rocks and watch out for the undead!
ขอไปเก็บ เอ อไม่ทันช่างแม่งไม่อะไร มันไม่ได้อะไรต่างกันอยู่แล้วนะครับ แค่ว่าเราต้องคอยช่วยชาวบ้านชาวช่องเขาปกป้องเพื่อนนั่นเองนะฮะ อย่าอย่าทำอะไรเพื่อนข้าเออเดี๋ยวผมเป็นฝ่ายกระทืบพวกมันเองนะครับ มาเนี่ย หยุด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 อย่าไปทำมึงก็ลงจากม้าดิว่าจะยืนจะอยู่บนม้าทำเตี่ยอะไร เออเออไปไปช่วยคนตรงนั้นก่อนแป๊บนึงโอเคตรงนี้ผมเก็บเองหมดเลยมานี่มานี่เออ come on baby หยุดหยุดอย่าพวกนี้ก็คอยขุดไปนะครับ ส่วนพวกเราก็จะเป็นฝ่ายที่คอยกระทืบเอ่อคนที่เขาจะแบบไอไอพวก skeleton ที่มันจะไปโจมตีไอนี่
Let's go!
โอเคโอเค ไปได้แล้วเวลาไปแล้วเดี๋ยวกระทืบพวกนี้หมดก่อน มามามากลัวที่ไหน เอออย่าออกไปโอเค ตรงนี้มันก็ยังจะขุดอยู่ได้เนาะไปได้แล้ว โอเคครับ ต่อไปเอ้ยเอ้ยออกไปออกไปเออนั่นแหละขี่ม้าเออโคตรเท่บอกเลย บอกเลยอ้าวขี่มันไม่เห็นไปเลยวะช่างแม่ง <laughs> โอเค อันนี้น่าจะเป็นด่านซ่อมสะพานนะครับเคยเล่นเมื่อปีที่แล้วนะฮะ Come on baby โอเคมาผมไม่รู้อะไรเปลี่ยนไป
Oh no, my magic bridge has been turned off.
บ้างนะครับ ไปทางนี้ว่ะทางอื่นแม่งค่อนข้างไปยากอยู่โอ เค
Turn on all four switches to rebuild it.
เดี๋ยวผมเป็นฝ่ายฝ่ายกระทืบพวกกับไอ้นี่ฮะผมไม่ชอบทำภารกิจผมชอบกระทืบชาวบ้านชาวช่องเขานี่เอออย่าไปทำร้ายเพื่อน ข้า
Great job! Three switches to go!
เออเดี๋ยวผมถ่วงเวลาให้เองเดี๋ยวหรือกูจะไปด้วยดีวะไปด้วยก็ได้วะไปคุ้มกันเพื่อนครับ ถ้าผมโดนแมงมุม knock off นี่ก็จบเหตุทุกอย่างเลยนะเนี่ย
Well done! Only two switches left.
อันนี้ติดยังติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะ ผมขอ set control auto jump off ก่อน เยี่ยม ผมจะตกตายเพราะ e auto jump เวนเนี่ยแหละ โอเคมา เอาขึ้นไปช่วยชาวบ้านชาวช่องเขาอุ้ย
Great!
อุ้ยนึกว่าเพื่อนตาย
Just one more switch!
โอเค โอเค อีกแค่สวิตช์เดียวเท่านั้น สวิตช์อีกสวิตช์เดียวอยู่ไหนวะโอ้ยออกไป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 อย่า
Excellent work!
โอเค โอ เค ติดหมดละ
The bridge is powered up!
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมติดหมดแล้ว โอเค โอเค ไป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 กระทืบพวกนี้ก่อน ก่อนที่มันจะน็อกเพื่อนผมออก โอเค ตอนนี้มีผู้เล่นสิบห้าคนครับ ยังดีอยู่ฮะ ดูเหมือนว่าจะตายไปหนึ่งคนนะครับ มึงตายได้ไงวะเนี่ย ถามจริง โอเค ผมเคยมาถึงตรงนี้แล้วก็ตกสะพานตายด้วยสะพานมันแบบสร้างเองใช่ไหมล่ะ แล้วผมก็วิ่งเตลิดครับ สะพานแม่งร่วง วู้ตายห่านะ โอเค ทีนี้เดินไม่ได้ปะเดินไม่ได้ด้วยเยี่ยม มา เปิด เปิดประตูให้ที โอเค อันนี้ปราสาทเอลซ่า เฮ้ยเฮ้ยเกือบร่วง อันนี้ปราสาทเอลซ่า นะครับ โอเค ไหนดูดิว่าปราสาทเอลซ่ามีอะไรรอเราอยู่นะฮะ ผมอาจจะแพ้นะครับเกมนี้
Collect the presents.
อ๋อ โอเค โอ เค
I'll try to open the gate.
ผมว่าผมไปอันนี้น่าจะโอเคกว่า เพราะว่าอันนู้นมันค่อนข้างยากนะครับ ผมไปเขาวงกตดีกว่า เขาวงกตดูง่ายกว่า มา come on บางคนมันรู้ทางเขาวงกตไง ทางเขาวงกตมันเหมือนเดิม เหมือนเดิมไหมวะ เหมือนจะไม่เหมือนเดิมว่ะ เออ มันมันจะไม่เหมือน อ๋อ เหมือนเดิม เหมือนเดิมอยู่ เหมือนเดิม เออ งี้ก็ง่ายแล้วครับ ไป ใครไม่รู้นะครับ ถ้าเราวิ่งสองบล็อกอยู่ในน้ำแข็งเนี่ย มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ เออเหมือนกูจะวนมาทางเดิมไหมเนี่ย อ๋อ ไม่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  นี่ make progress make progress ฮึบเออไปเว้ย เออ progress พ่อง progress progress เนี่ย progress นี่มาแล้วเว้ย progress เอ่อมันผมจะกลับมาทางเดิมครับ เยี่ยม เยี่ยม ผมกลับมาทางเดิม โอเค กู กูมีประโยชน์มากวะเนี่ยทำจริง เอ่อกูควรไปสร้างประโยชน์ให้ตัวเอง โดยการไปตรงนู้นก็ได้วะ ไม่เงย ตรงนี้ยาก อ๋อ ตรง ตรงนี้เก็บแล้ว โอเค โอเค มาชุลมุนกันตรงนี้ต่อ มาเก็บของขวัญ แม่ง มันเป็นเขาวงกตนะเนี่ย กูได้ช่วยงานอะไรเขาบ้างวะเนี่ยในเขา วงกตเนี่ยโอเคโอเค
Watch out! It's some kind of snow monster!
เรียบร้อยละมามามา
Shoot the heart at the top of the monster!
อ๋อ โอเค ต้องยิงหัวใจที่อยู่บน โอเค ก็คือไอ้เฮียนี่นั่นเอง ไอ้ Iron Golem นะครับ โอเค งานนี้ตายมีโอกาส
Good! Now kill it with your swords!
ตายสูงมาก โอเคฮึบ โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง มันกำลังฟอร์มตัวครับ ผมต้องวิ่งไปกระทืบมันนะ เร็วเร็วเร็วช่วยกันฆ่ามันหน่อย ช่วยกันฆ่ามัน เร็วเร็วเร็วเออเร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่ถึงไม่ถึง อยู่ไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่ โอเคโอเค อยู่นี่ ฆ่ามัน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  เออเร็ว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 ลุมยำมันลุมยำมัน เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันขึ้นไปอย่าให้มันขึ้นไป ชิบหายแล้ว เฮ้ยแต่แต่ได้ได้เลือดมันมาเยอะอยู่ฮึบยิงขึ้นไปครับ ยิงขึ้นไป โอ้หลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนจะตายจะตายหลบก่อนฮึบล่วงล่วงรอมันล่วงมาอย่าวิ่งไปไกลมากครับ ถ้าวิ่งไปไกลมากตอนมันล่วงเราจะไปตีไม่ทันนะแล้วถ้าอยู่ใกล้มากเราก็จะชิบหายเหมือนกันครับโอเคล่วงละล่วงละไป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 ฮึบไปดิไปดิฮึบไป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 เออเออไปมามาตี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 โอ้ยอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ตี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 เลือดครึ่งหนึ่งแล้วเลือดครึ่งแล้วเยี่ยมไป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 รอบนี้ดีมากครับ รอบนี้ดีมากโอเคจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วงานนี้มันต้องตายมันต้องตายเออเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายอย่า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 โอ้โหแม่งเลือดเหลือแค่นั้นยังจะขึ้นไปเนาะฮึบโอเคล่วงแล้วฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเยี่ยม
Let's go!
โอเคตามซันต้าไปโอ้อันนี้แหละที่ผมที่ผมทำไม่ได้สักทีคือผมแพ้ตรงนี้ตลอดเลยเว้ย ผมว่าผมไปตรงนี้ดีกว่าตรงอื่นแม่งยาก มาช่วยเขาตรงนี้ดีกว่า ตรงนู้นน่ะยากมันเป็น parkour ครับไม่ค่อยมีใครอยากจะไปฮะมันต้องเป็นพวกเทพเทพเรื่อง parkour ครับซึ่งไม่ใช่ผมนะฮะ parkour ก็คือแบบประมาณว่าปีนป่ายนั่นแหละฮะผมไม่เทพครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวข้าปกป้องเพื่อนให้โอ้ยเจ็บชิบหาย
That wall of ice is blocking our path.
ศัตรูมันเก่งขึ้นเรื่อยๆมามามาเดี๋ยวล่อให้เองเดี๋ยวล่อให้เอง
Get those presents while I think of a way through.
เดี๋ยวล่อให้เองเดี๋ยวล่อให้เองไปไปไปเลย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 เดี๋ยวพี่พันล่อให้เองเออมานี่ไอ้พวกสวะเอ่อ evil อะไรวะ evil มันชื่อ evil อะไรวะ evil อะไรอย่างเฮนรี่อ๋อเฮนรี่ชื่อเฮนรี่เหรออ๋อไม่ชื่อมันต่างกันนี่หว่าเออ evil elf อ๋อมันเป็นเอลฟ์ครับแต่ว่าโอ้ยเชี่ยเยอะแล้วอ่ะเยอะแล้วลงลงลงถอยถอยก่อน ถอยก่อนแป๊บนึงผมมีไอเดียแล้วนี่ไงมันน่าจะมาหาผมไม่ได้ครับแล้วเราก็ยิงแม่งเลยฮะเออนั่นแหละครับ นั่นแหละนั่นแหละเออล่อมาล่อมา come on baby come on baby come on come on นี่ นี่เป็นไงล่ะ เราช่วยเพื่อนได้เยอะเลยนะครับมานี่มานี่มานี่ อยู่ตรงนี้โดนไหมวะไม่น่าโดนฮะเยี่ยมเยี่ยมอยู่ตรงนี้ก็ไม่โดนครับผมก็ตีมันได้สบายเลยฮะ โดนโดนพวกมึงเออ อ่ะลงมานี่ลงมานี่โอเคข้างบนข้างบนดูเหมือนว่าจะโดนตามอยู่ผมก็ล่อให้คนเดียวเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมเพราะปกติผมไม่ค่อยมีประโยชน์ครับเกมนี้แต่ถ้าล่อให้เพื่อนได้ก็ดีเหมือนกันฮะโอ้เฮียมันไปตรงนู้นกันแล้วว่ะเดี๋ยวเราต้อง snipe ให้เพื่อนครับเออ โอ้โดนด้วยว่ะฮึบ อ้าวเฮียทำไมตะกี้มันไม่ไปวะฮึบอ่ะยิงโดนซันต้านี่เขาจะโกรธกูไหมโอ้โดนด้วยว่ะอ่าเขาเรียก trick shot เขาเรียก trick shot มานี่ เออนั่นแหละ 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 เออ trick shot เออเอ้าเฮียหยุดหยุดหยุดเดิน เออนั่นแหละฮึบ เออ ฮึบเออ โอเคผมจะล่อไว้ให้เองมานี่มึงอะเออตายมึงเออ เอ๊ะทุกคนเขาก็ไปทำภารกิจของเขาครับผมผมก็ เออเป็นเองั่งนั่งล่อชาวบ้านนั่งล่อตีนคนอื่นนะฮะ อะไรมีประโยชน์แค่นี้กูก็เอาแล้วเออ ไปเว้ยพวกมึงเพราะว่าเอ่อ monster ตรงนั้นมันก็จะไม่ค่อยไอ้ monster monster มันก็จะ monster ที่มันเกิดส่วนหนึ่งมันก็จะติดอยู่กับผมนะครับแล้วผมก็คอยกระทืบให้ นะฮะเห็นไหมตรงนั้นจะไม่ค่อยมี monster ครับก็ปล่อยให้เขาอันนี้ไปส่วนผมก็จะคอยดึง monster เอาไว้เอง กูก็มีประโยชน์นะหยุดหยุดหยุดอย่าไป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 มานี่เออกลับมานี่เออนั่นแหละนี่เดี๋ยวพี่เก็บเอง come on baby เพื่อนๆทำได้ยังยังครับเขายังคงพยายามกันต่อไปฮะ ไม่อะไรกูอยากโดดลงไปโซโล่มากดูจะมันกว่าเอาไงดีวะ ฮึบ cowabunga come on baby come on baby เออ come on baby กูจะโดดลงมาทำไมไม่น่าโดดลงมาเลยพันพันไม่น่าโดดลงมาเลยกูจะโดดลงมาทำไมเนี่ยโอ้ยโดดลงมาทำไมวะเนี่ยพันโอ้ยพันโดดลงมาทำไม come on baby เออ มา come on come on กะกะกะกลัวที่ไหนเออ มามามาโอ้อ๋อเดี๋ยวรอให้เองเดี๋ยวรอรอตีให้เองนี่เออฮึบเออใครทักเฟซมาไม่สนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าตายเพื่อนอย่าตายอย่าตายเออเดี๋ยวเดี๋ยวปกป้องเพื่อนให้โอ้เจ็บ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 โอเคโอเคอย่าตายอย่าตายเออกูจะตายก่อนเพื่อนกูแล้วเนี่ยเยี่ยมเป็นไงล่ะพวกเรามีหนึ่งเดียวเท่านั้นโอเคเดี๋ยวผมว่าผมไปอยู่ตรงตรงไหนดีวะ มันก็จะมีซอมบี้ลงมาเรื่อยๆไหมเนี่ยซอมบี้หมดยังยังอ๋อโหคนมันยังปีนป่ายกันอยู่วะผมอยากลองไปปีนป่ายดูมั่งถ้ารอบเดียวผมไม่ผ่านนี่ก็คือผมยอมแพ้เลยเนี่ยเพราะผมไม่เก่ง parkour มากๆเลยครับแบบเป็นคนที่ไม่ไม่ฉลาดเรื่อง parkour โง่มากฮึบมานี่มาโอเคแล้วก็ค่อยๆเดินตามครับ เดินตามอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งแล้วมึงจะชิบหายฮึบ โอเคฮึบโอเคโอเคโอเครอรอยังรออยู่ยังรออยู่ยังรอได้อยู่ยังรอได้ฮึบเลี้ยวเอาเลี้ยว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 นี่เอาเลี้ยวนี่อ่ะปุ๊บ ก็สนุกนะแต่ว่า <laughs> ตรงนู้นนี่เก็บไปยังตรงนู้นเก็บไปแล้วครับเดี๋ยวกูมารอใหม่ก็ได้มารอขบวนใหม่ Come on baby come on come on come on ฮึบจุ๊บอ่ะโอเคมา แล้วก็วิ่งตามฮะ โอเคเราต้องคอยดูเห็ดให้ดีครับเห็ดมันไปทางไหนก็คือตรงทางที่มันจะไปครับโอเคเยี่ยมโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮึบโอเคมาฮึบ ฮึบเลี้ยวฮึบโอเคมาฮึบเลี้ยวฮึบเลี้ยวโอเคเลี้ยวใช่ไหมใช่ โอเคฮึบชึบ โอเคโอเคเฮ้ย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 โอ้อะไรวะตะกี้กระโดดแล้วนะอ๋อไม่ต้องรอจนแบบจนหมดบล็อกก่อนแล้วค่อยโดดเว้ยไม่งั้น เฮ้ยอย่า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 ทิ้งกูอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูฮึบอย่าทิ้งกูอย่า เฮ้ยกระโดดจับไม่ได้วะเอาไงเอาไงตรงนู้นก็ซอมบี้ยังไม่หมดเหรอโอ้ไปช่วยเขาสู้ดีไหมวะไม่ไม่ไม่ผมอยากลองโดดต่อครับผมจะไม่ยอมแพ้ฮะไปเว้ยกูจะไปได้ไกลสักแค่ไหนเชียวฮึบชึบ อะไรครับฮึบคนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ววะเนี่ย เนี่ยมันต้องรอโดดตรงนี้เว้ยเออนั่นแหละต้องใจเย็นๆครับอย่าใจร้อนเออแต่ตอนนี้กูเดินใจร้อนมากฮึบโอเคมาสูงแล้วขึ้นมาสูงแล้วขึ้นมาสูงแล้วตรงนี้แหละฮะ ฮึบ โอเคโอเคเฮ้ยอย่าอะไรวะมันดันผมตกอ่ะ
Oh no! It's a frost giant!
เยี่ยม โอเคมีคนเก็บ ได้แล้วโอ้สุดยอดเฮ้ยมันมีโอ้ชิบหายแล้วไงแป๊บหนึ่งเช็ดมือก่อนมามามา
Kill it!
come on baby มึงตาย มึงมึงมึงโอ้โหตายอย่างรวดเร็ว
Let's go!
<laughs> ตายอย่างรวดเร็วไปเว้ยโอ้เฮ้ยยังรอดอยู่สิบคนนะครับสิบคนสิบคนกูจะต้องรอดจะต้องรอดไปเว้ยโอเคเช็ดมือก่อนจำได้ว่าตรงนี้ยากมา come on come on come on เช็ดมือแป๊บเช็ดมือ โอเค oh no <laughs> oh no เพื่อนแบบ oh no เนี่ยอันนี้มันจะให้ยืนตามสีเว้ยมันบอกสีอะไรให้ยืนอันนั้น
What is this? Whose castle is this?
อะไรเนี่ยปราสาทของใคร
I will destroy Christmas.
จอห์นซีนา
Not even your pathetic friends can save you now.
จอห์นซีนา โอเค ไม่มี ใครหน้าไหนช่วยแกได้แล้วไอ้พวกมนุษย์แกคือใคร
Who are you? It is me, the Pumpkin King!
ข้าเองเอ่อมนุษย์ฟักทองโอเค
<laughs> Revenge will be mine.
ราชาฟักทอง
You will Die!
โอเคอื
My friends beat you before.
ม การแก้แค้นจะเป็นของ ข้า
They'll do it again.
พวกแกจะต้องตาย
Prepare for battle!
โอเค โอเคต้องสู้ต้องสู้ละต้องสู้ละ
<laughs>
เอ่อทำไงทำไง
More like prepare to die.
โอ้ย อืมผมผมขอ
Stay on green.
โอเค stay on green green อยู่บน green อยู่บน green โอ้ยเชี่ยโดนทีนี่มีตายครับ โอเคโอเคสู้กับมันไปสู้กับมันเออเออคอยช่วยเพื่อนเขาบ้างคอยช่วยเพื่อนเขาบ้างคอยเอาชีวิตรอดตัวเองด้วยบ้างโอเคโอเคต้องหลบไอ้พวกเฮี้ยนี้ด้วยเหรออือหือแค่เดินธรรมดากูก็จะตายอยู่แล้วต้องหลบไอ้พวกเฮี้ยนี้ด้วย
Stay on green.
green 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 โอ้ยเกือบตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย green มันไม่ได้หาง่ายๆนะคะโอ้ซันต้า
Stay on yellow.
yellow yellow เอ้อไม่ได้แดกโอเคโอเคต้องคอยดูแล้ว yellow green yellow green red yellow green red white yellow green red white yellow โอ้ต้องระวังไอ้พวกเฮี้ยนี้ด้วย yellow green red white yellow green red white yellow green red โอ้ข้างหลังมีไหมข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มาหยุดเดี๋ยวนี้อย่าระเบิดโอ้ยหยุดจะตายห่าแล้วโอ้โหเยอะมากเยอะมากหลบหลบหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นชิบหายจะตายฮึบชึบหลบแบบดิจิตอลฮึบอย่าเดินอย่าเดินฮึบฟึบปึ๊บพึบชึบโอ้เจ้าฮะอืมกูเกือบชนะแล้วกูเกือบแล้วกูจะไปแก้แค้นไม่โอเคผมเล่นมาสองรอบแล้วนะครับแพ้เหมือนเดิมฮะแล้วรอบตะกี้แพ้แบบอนาถด้วยครับผมตกสะพานตายอีกแล้วครับไม่อัดให้ดูด้วยครับกูกูกูขอโทษเพราะว่ามันน่าอายเกิน <laughs> กูตกสะพานตายกูวิ่งแบบเฮ้ยสะพานติดแล้วกูจะไปแก้แค้นกูจะไปแก้แค้นวิ่งฟึบวิ่งร่วงรุดแบบหล่อลื่นโอเคครับก็สำหรับ part นี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะที่สำคัญที่แบบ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 ที่สำคัญกดแชร์นะครับก็อย่าซีเรียสเนาะมันก็แค่เกะ
Thank you for coming.
อ้าวเชี่ยกูยืนนาน
Someone has stolen all of our Christmas presents.
เกิน อืม อืมล็อบบี้
I need your help.
มึงหุบปากเลยกูไม่ไปตายแทนมึงหรอกกูบอกเลยตะกี้ตายแบบทุเรศมากครับก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวเอ่อถ้าอยากให้เล่น mini game เอ่อ Christmas Chaos อีกก็บอกนะครับก็จะเล่นนะฮะเพราะว่าผมก็อยากแก้แค้นเหมือนกันครับแต่ว่าจะไปฝึกฝีมือมาก่อนนะเพราะตะกี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่งรู้แค่ว่าผมโดนพัมกินชนไปชนมาหลบก็ไม่พ้นแล้วแบบผมตายเพราะระเบิดเว้ยระเบิดมันทีเดียวตายไงแล้วผมไม่ได้ดูว่าข้างๆผมมีระเบิดนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะมันก็เป็นแค่เกมครับอย่าไปซีเรียสมากนะครับผมหวังว่าผมจะไม่เห็นคอมเมนต์ด่าว่าไอ้พันกากไอ้พันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมไม่งั้นผมก็จะไม่เล่น mini game อีกเลยนะฮะเพราะว่า mini game มันเป็นอะไรที่มันใช้ใช้ทักษะในการเล่นครับซึ่งกูกากครับผมบอกตรงนี้เลยว่าผมกากครับจริงๆบางคนด่าผมกากเนี่ยผมก็คือมันมันน่ารำคาญก็จริงแต่ว่าผมไม่โกรธครับเพราะว่า มันก็เหมือนพูดความจริงอ่ะกูกากครับกูเล่น mini game กากผมเป็นคนชอบเล่นเกมครับแต่เล่นเกมกากครับเพราะงั้นแล้วก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบนะผมหวังว่าหลายๆคนจะชอบดูวิดีโอของผมไม่ได้ชอบดูที่ว่าผมเล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่งนะครับโอเคตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับขอทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในอีกสี่วันก่อนจะวันคริสต์มาสนะครับอ่าไปแล้วครับเจอกันถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะกดแชร์กูจะพูดทำไมทั้งสามรอบวะสามรอบยังช่างแม่งแล้วครับไปแล้วครับเจอกันอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ and peace out.